เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเราจะไปทำฟันที่โรงพยาบาลรัฐเนี่ย ถึงแม้จะมีสิทธิ์บัตรทองหรือว่าประกันสังคม เอ่อทำไมมันดูยากจังคิวยาว หรือบางทีก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหรือเปล่า โดยเฉพาะกับบางกลุ่มคนนะคะ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อลองมาเจาะลึกข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งของมหิดลค่ะ เขาใช้การวิเคราะห์ที่เรียกว่า causal loop analysis หรือเอ่อผังวงจรเหตุผล
ครับผม
ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ว่าปัจจัยต่างๆ มันเกี่ยวข้องกันยังไง มันวนกลับมาส่งผลกระทบกันเอง จนทำให้ปัญหามันดูเหมือนแก้ไม่ตกสักที
ใช่ครับ คือแทนที่จะมองแค่ว่า A ทำให้เกิด B เนาะ แต่มันจะมองเป็นวงจรว่า B ก็อาจจะวนกลับมาส่งผลต่อ A หรือปัจจัยอื่นๆอีกที
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาแกะรอยวงจรป้อนกลับ หรือ feedback loops พวกนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ระบบทันตกรรมของรัฐเหมือนติดกับอะไรบางอย่างอยู่ แม้จะมีความพยายามแก้ไขมาตลอดว่า เอ๊ะ กลไกเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ เริ่มจากเรื่องที่เห็นได้ชัดๆก่อนเลยไหมคะ คือเรื่องความต้องการใช้บริการที่มันสูงขึ้นมาก
ครับผม
โดยเฉพาะจากฝั่งบัตรทองที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ว่าศักยภาพของโรงพยาบาลรัฐมันเหมือนตามไม่ทัน
ใช่ครับ อันนี้เป็นลูปแรกเลยที่งานวิจัยเรียกว่ากับดักการเติบโตและการลงทุนต่ำ Growth and Under Investment Trap
อ๋อ ค่ะ
คือพอความต้องการใช้บริการฟรีมันพุ่งสูงขึ้น แต่การลงทุนในหน่วยบริการรัฐ ทั้งเรื่องคนและเรื่องงบประมาณ มันอาจจะได้ไม่ได้เพิ่มตามสัดส่วนนั้น ผลก็คือคิวมันก็ยาวขึ้นเรื่อยๆ
เหมือนวิ่งไล่ตามไม่เคยทันสักที
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วประเด็นคือพอคิวยาว รัฐก็พยายามจะจัดการใช่ไหมครับ ก็เลยเกิดเป็นลูปที่สองขึ้นมา คือการพยายามจัดการคิวด้วยระบบนัดหมาย
อ๋อ ระบบนัดที่ใช้กันอยู่
ครับ ซึ่งระบบนัดเนี่ย เอ่อ มันก็ช่วยให้ดูเหมือนว่าจัดการได้ดีขึ้นในระยะสั้นนะครับ จัดการความแออัดหน้างานได้
ค่ะ
แต่มันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุจริงๆ คือคอขวดของระบบบริการที่มันมีจำกัดอยู่แล้ว
หมายความว่าถึงมีนัด แต่คิวรอจริงๆ กว่าจะได้นัดก็ยังยาวอยู่ดี
ถูกต้องครับ มันเหมือนการจัดการภาพลวงตาของคิว Illusion of Queue Management คือจัดการคิวที่เห็น แต่คิวที่มองไม่เห็น หรือเวลารอคอยรวมจริงๆ มันอาจจะยังเท่าเดิม หรือยาวขึ้นด้วยซ้ำ
อืม พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ และทีนี้ผลกระทบมันไปตกที่ใครเป็นพิเศษไหมคะไอ้เรื่องคิวยาวๆไม่แน่นอนเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ คือกลุ่มเปราะบางหรือ vulnerable groups อันนี้เป็นลูปที่สามเลยครับ
ค่ะ
พอคิวรอมันยาวแล้วมันไม่แน่นอนว่าจะได้ทำในวันเดียวไหมเนี่ย มันกลายเป็นอุปสรรคใหญ่มาก
อุปสรรคยังไงคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่หาเช้ากินค่ำหรือคนที่ต้องเดินทางไกลๆ การต้องลางานเสียค่ารถมาโรงพยาบาล แล้วอาจจะต้องมาหลายรอบกว่าจะได้ทำฟันเนี่ย
โอ้โห
ต้นทุนแฝงพวกนี้มันสูงมากนะครับ ทั้งค่าเดินทาง ค่าเสียโอกาสในการทำงาน
จริงค่ะ แค่ค่ารถไปกลับค่ากินระหว่างรอก็อาจจะเยอะแล้วสำหรับบางคน
ใช่ครับ ทำให้บางคนแม้จะมีสิทธิ์รักษาฟรี แต่พอเจออุปสรรคตรงนี้เข้าไป เขาก็อาจจะเลือกที่จะไม่มาเลย หรือทนปวดไปเรื่อยๆ
กลายเป็นว่าสิทธิ์มีแต่เข้าไม่ถึงจริงๆ เพราะอุปสรรคเรื่องเวลาเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงพวกเนี้ย
ถูกต้องครับ มันเลยทำให้ความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการจริง ๆ มันอาจจะได้ลดลงเท่าที่ควร แม้สิทธิประโยชน์จะครอบคลุมก็ตาม
น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วพอภาครัฐเห็นปัญหาแบบนี้ก็มีความพยายามจะดึงเอกชนเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ อย่างโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่อะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ นั่นก็เป็นอีกความพยายามหนึ่ง ซึ่งในงานวิจัยก็ชี้ให้เห็นเป็น loop ที่ สี่ shifting burden คือการพยายามลดภาระของหน่วยบริการรัฐ โดยให้เอกชนเข้ามาช่วยรับเคสไปบ้าง
ฟังดูก็ดีนะคะ เหมือนช่วยแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลรัฐ
ครับ ในหลักการก็ดีครับ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังเหมือนกัน คือบางทีพอมีการดึงเอกชนเข้ามา อาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดสรรงบประมาณ
ยังไงคะ
คืออาจจะมีการโยกงบที่เคยให้โรงพยาบาลรัฐโดยตรง ไปเป็นงบกลางสำหรับให้คลินิกเอกชนเบิกจ่ายแทน ทีนี้ถ้าการบริหารจัดการส่วนนี้มันไม่ดีพอ หรือการชดเชยภาระงานที่ซับซ้อนกว่าในโรงพยาบาลรัฐมันไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะกลายเป็นว่าเอ่อศักยภาพของโรงพยาบาลรัฐในระยะยาวอาจจะอ่อนแอลงไปอีก เพราะเหมือนภาระงานซับซ้อนยังอยู่ แต่งบอาจจะถูกแบ่งไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นการเหมือนย้ายปัญหาไปอีกแบบหนึ่งถ้าจัดการไม่ดีพอ
ครับผม แล้วมันก็มีอีก loop หนึ่งที่เกี่ยวข้องกันเลยคือ loop ที่ ห้า ว่าด้วยพลวัตทางธุรกิจ Business Dynamics
ค่ะ
คือการที่คลินิกเอกชนจะเข้าร่วมโครงการมากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่ออัตราที่ภาครัฐจ่ายให้มันจูงใจพอหรือเปล่า
อ่าฮะ แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้าตั้งเรทต่ำไป เอกชนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้ม ไม่เข้าร่วม คนไข้ก็ยังเข้าถึงยากเหมือนเดิม แต่ถ้าตั้งเรทสูงไป มันก็ไปกระทบงบประมาณภาพรวมของประเทศอีก
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องแรงจูงใจทางการเงินจริงๆนะคะ
ใช่ครับ มันมีความอ่อนไหวต่อเรื่องนี้มาก และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีความซับซ้อนเรื่องรูปแบบการจ่ายเงินที่ต่างกันระหว่างระบบประกันสุขภาพอีก
อ๋อ ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลูปสุดท้ายที่เกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างเอ่อประกันสังคมกับบัตรทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างประกันสังคมบางทีอาจจะมีระบบร่วมจ่าย co-payment ในบางรายการ แต่บัตรทองส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายแบบอัตราคงที่หรือ flat rate สำหรับบริการนั้นๆไปเลย
แล้วความต่างนี้มันสร้างปัญหาเพิ่มยังไงคะ
มันก็ทำให้เกิดความ เอ่อ ความแตกแยกนิดหน่อยในระบบ ผู้ให้บริการบางราย เช่น คลินิกเอกชน อาจจะรู้สึกว่าระบบเบิกจ่ายของสิทธิ์หนึ่ง มันคุ้นเคยกว่า ง่ายกว่า อีกสิทธิ์หนึ่งมันซับซ้อนกว่า
ค่ะ
เขาก็อาจจะเลือกรับเฉพาะคนไข้บางสิทธิ์ หรือเลี่ยงการให้บริการในระบบที่ไม่คุ้นเคยไปเลย
กลายเป็นว่าแม้จะอยู่ในโครงการเหมือนกัน แต่ใช้สิทธิ์ต่างกันก็อาจจะเข้าถึงบริการได้ไม่เท่ากันอีก
ถูกต้องครับ มันยิ่งตอกย้ำความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงบริการเข้าไปอีก ตามประเภทของประกันสุขภาพที่เรามี
โห ฟังดูแล้ววงจรแต่ละอันมันไม่ได้แยกกันเลยนะคะ มันโยงกันไปหมดเลย
ใช่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญของ causal loop analysis เลยครับ คือมันช่วยให้เห็นว่าปัญหาต่างๆ มันเชื่อมโยงกันหมด ทั้งเรื่องการกำกับดูแลที่อาจจะยังแยกส่วนกันอยู่ แรงจูงใจทางการเงินที่ไม่ค่อยสอดคล้องกันระหว่างระบบต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการที่เราอาจจะมองข้ามประสบการณ์ หรือ pain point ของผู้ใช้บริการจริง ๆ ไปทั้งหมด ทั้งหมดนี้มันถักทอกันเป็นโครงสร้างที่ทำให้ปัญหาเรื่องคิว เรื่องความเหลื่อมล้ำ มันยังคงอยู่
อืม พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะว่าทำไมนโยบายบางอย่างที่ดูเหมือนจะดี หรือตั้งใจแก้ปัญหาจุดหนึ่ง
ครับ
อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คิด หรือบางทีก็อาจจะไปสร้างปัญหาใหม่ในจุดอื่น โดยที่เราไม่ทันได้คาดคิด ถ้าเรามองไม่เห็นความเชื่อมโยงของทั้งระบบแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ มันชี้ให้เห็นความสำคัญของการมองปัญหาเชิงระบบ System Thinking ก่อนที่จะออกแบบนโยบายหรือมาตรการแก้ไขใด
แล้วอย่างนี้บทเรียนจากเรื่องระบบทันตกรรมที่เราคุยกันวันนี้ มันพอจะเอาไปปรับใช้หรือเป็นข้อคิดกับบริการสาธารณะอื่นๆได้ไหมคะ
ๆ ผมว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ การตระหนักถึงวงจรซ่อนเร้นพวกนี้ ทั้งกับดักการลงทุนต่ำ การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง หรือแรงจูงใจที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ย มันน่าจะช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อการปรับปรุงบริการสาธารณะอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา สาธารณสุขด้านอื่น ๆ หรือแม้แต่เรื่องคมนาคมขนส่ง
ก็น่าคิดนะคะว่าถ้าเราเข้าใจกลไกเบื้องหลังปัญหาเหล่านี้ได้ดีขึ้น เราจะออกแบบทางแก้ที่มันตรงจุดและยั่งยืนมากขึ้นได้หรือเปล่า
และอีกประเด็นที่สำคัญนะครับ คือการนำข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback จากทุกฝ่าย ทั้งจากผู้รับบริการเอง จากคนที่ทำงานหน้างานจริง ๆ
ค่ะ การรับฟังเสียงสะท้อน
ใช่ครับ เอาเสียงสะท้อนเหล่านั้นมาใช้ปรับปรุงนโยบายและแนวปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการค่อยๆ คลี่คลายปัญหาระบบที่มันซับซ้อนมากๆแบบนี้ได้
เป็นเรื่องที่ท้าทายแต่ก็น่าจะจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับการพัฒนาระบบบริการสาธารณะของเราต่อไปในอนาคต
ครับผม